นี่ก็คือกระทงของเราวันนี้นะคะ ทำเองกับมือ ตอนแรกนึกว่าจะได้ทำเร็วนะคะ แล้วก็เลยทำสามอันเผื่อโอลิเวียด้วยนะคะ แต่ว่าเราไปที่ทะเลกัน แล้วก็ไปส่งน้องเรียบร้อยก็เลยไม่ได้ทำ ก็จะเป็นเรากับพี่หล่อสองคนนะคะ แต่ก็ทำสามอันเหมือนเดิม เพราะว่าไหนๆก็ทำแล้วเนาะ อันนี้เป็นอันแรกที่ทำ พอดีมีต้นกล้วยที่มีลูกแล้วมันเหลืองนะคะ ก็เลยตัดมาต้นหนึ่ง แล้วก็ได้มาแหมฝีมือเป็นไงล่ะ อยู่อเมริกาหาซื้อไม่ได้ต้องทำเองนะคะ อันนี้ก็เป็นอันที่สองที่ทำ ใบกล้วยก็ยังเหลือเยอะอยู่นะคะ ก็เลยเก็บงานได้ละเอียดสวยงาม อ่ะ นี่เห็นไหม ส่วนอันนี้เป็นอันสุดท้ายใบกล้วยหมด เก็บงานไม่เรียบร้อย แต่ก็พับได้อยู่เนาะ พอไปวัดไปวา ตอนแรกเรากะว่าเราจะไปลอยที่แม่น้ำนะคะ แล้วทีเนี้ยพายุมันเข้า เขาก็เลยปล่อยน้ำคลองออกไปหมดเลย เราก็เลยเปลี่ยนแผนนะคะ จะไปลอยในอ่างที่เราเลี้ยงหอย ให้ดูกระทงหน้าตากระทงเรา นี่ เทียนก็ไปซื้อมาวันนี้ ธูปก็ธูปหอมนะคะ นี่ทำเอง อ่ะ พี่หล่อ carry this one I'll carry this one and this one อู้มามามา Hopefully the candle not gonna go away. We're gonna do in the back of the house. This is my กระทง สาธุให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย โอ้ that's our Loi-Kratong day ลอยกระทงในอ่างนะคะ นี่ อยู่อเมริกาก็ได้ลอยกระทงนะคะ ลอยกันที่บ้านนี่แหละ